โอ้ยสาธิตมื้อคืนเป็นไงครับมื้อคืนเรียบร้อยวะ
มึงขี้นึกพระมือมึง
ถึงฝ่ามือ ผู้ใดเจ้าใส่ผู้ใดมื้อคืน
ว่า พระมือ นายบักเข้มแล้วมึง
โอ้นั่นเสือซีมเงินเพ่นผ่านมัน มื้อคืนโอ้ยลวงวะ
เรื่องนี้มันเป็นอะไร
ไอ้สาธิตฝ่ามือใส่ผมมื้อคืน
ไอ้เหี้ย
ไปนั่งโต๊ะเขาตัวที่ตัวแทนบ่
ไปนั่งเขานั่งอยู่ไปนั่งโต๊ะเอา เขาลุกออก
บ่ไหวบ่ไหวเลย
ว่าอีดี เหมือนตัวกับเข้มเลย
เบิดสัวก็ยิ้มเลยดิ
แม่นี่ ทำมันน้ำ ยังนี่เก็บเสื้อผ้านี่อยู่โอ้ย
เก็บเสื้อผ้านี้อีกว่าโอ้ย เมาเลยเดี๋ยวเอาสิไปขึ้นรถกรุงเทพใส่เอาตี 2เอาเยอะ มึงขึ้นกลมนะครับมึงทั้งสองคนนะไอ้สาธิตกับปุ่นเสือซีมเงินนะครับ
โอ้
โอ้
โหสวัสดีครับ
ย
เออ
เมาแล้วเป็นบ้าเป็นบอ จากเสือมึงผู้ใดลากไอ้สาธิตจนว่าตีนเลือนเบิดเนาะมึงขึ้น
กินนะครับกินนะครับกินนะครับภารกิจของเรากินน้ำครับผม
เออ
สวยเบี้ยว
ไปบักผู้มึง
แล้วผมเกียร์แล้ว
ผู้มึงเป็นบักกลมเขาก็ใกล้เกียร์ไว้นี่เขาใกล้ก็ไม่ได้เกียร์นะครับสุดยอดอลีเจ้า
ตัวเอง
เกลือน้ำมาเลยครับเขาเกลือแล้วเกลือน้ำมาเลย
เดี๋ยวอ๋อนี่สิงกลมนะครับมือขึ้นบริการนะครับผมมึงทั้งสองไอ้เนี่ยครับจักอันไหนเนี่ย
ข้างนึงดึงไอชิม สวยดี
ข้างหนึ่งพยุงไอ้สาธิตข้างหนึ่งพยุงไอ้ยิ้มนะครับโอ้ย
มึงก็เป็นอย่างนั้นเนาะ
เมื่อคืนประมวลภาพใหม่นะครับไม่ใช่ตัวจริงผมนะครับตัวปลอมครับ
โอ้คือตัวปลอมเหรอ
ครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิดคำสิว่าเลยเว้ย
เอาไง
ครับ โอ้ เออคันนี้กลับก็บอกดีเลยพี่ คันนี้กลับอ่ะ
ว่ามันกลับสีบาโพกเลย
เว้ยคันมันกลมมาดึงแค้นไปมันไปเรียบร้อย ว่าได้ว่าได้ได้หรอกพี่ว่าได้ได้
ตื่นสามารถคือเรา
ตื่นสองมาคือเก่าครับผมมือขึ้นคนมือขึ้นไปทางไหนคนมือขึ้น
ตัวปลอมครับตัวปลอมครับตัวปลอมขึ้นตัวปลอมครับ
โทรหาไอ้ครับผมอยาก
ตัวจริงครับตัวจริง
เออนี่ครับผมกำลังกินเขาอันนี้นะครับผม ไอมอนก็ว้ายมือขึ้นแบบ
เบิร์ด200ครับเนี่ยเมื่อคืนผมได้200
ไอมอนก็สุดยอดเลยครับผมมือขึ้น
จำราคาอย่าง
สายจวดนะครับผม
จำภาษาวะ
นี่พี่แอดนะครับผมพี่แอดก็น่ารักเหมือนเดิมครับไป อันนี้ก็พี่ทัศน์ครับผมว้าหนักกล้ามเลย
อันนี้สาขาเฝ้านาครับ
โอซาคาฝน
เฝ้าไก่
น่าครับผม
กินเด้อ
สวัสดีครับน่ากินข้าวแล้วครับ
ไปเบิดบ่ได้
อ๋อโอเคโอเค นี่แหละครับผมเป็นบรรยากาศเดี๋ยวไปสัมผัสสาธิตต่อกันครับผม หัวลอยยังหัวลอยยังเจ้าบ่ได้บ่ได้บ่ได้เอ้ย หัวลอยยัง
เดี๋ยวผมมาครับไปแซ่ผาครับไม่มีแม่สักผาเลยเมื่อไหร่
โอ้ย
แซ่ผาครับแซ่ผาครับ
ข่าวเด้อ ข่าวเด้อจ้า
เดี๋ยวไปถามมัน
ครับ อยู่ซุ่มครับไอ้27เนี่ย
ไก่งามเนี่ยผมฝากเลยน้ำแน่
ไอ้สาธิต คอยถามให้มัน เมื่อคืนน่ะไอ้คิม
กูดึก ผู้สาวเห็นยังมุน
ผู้สาวเห็นยังเจ้าเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงใจอยู่ไม่ได้จะกูวิ่งมาดูมาไว้วะ
เออถ่ายรูปเจ้าไว้เยอะ ว้า ผู้สาวลากไอ้สาธิตนะผมมือขึ้นเนาะป้าตัวมันธรรมดานะครับ FC นี่โอ้โห FC หลายครับผมผู้สาวเป็นนางโต๊ะน้ำ โอ้ยส้นแก้วจนมายกแขนกับบ่ได้หมดครับผมส้นแก้วดูไร <laughs> ยกดูไรจนมาเมาครับไอ้สาธิต
เมาอย่างนี้เลย
โอ้ยจนในห้ามปีกขึ้นรถหมดแล้วครับ
ร่วง อี
เออเนาะ
ไกลผมเมื่อไกลผมเมื่อ
ครับ สุดยอดเลย นี่ก็เป็นไอ้สาธิตกินข้าวแล้วไหมว่างั้น
โอ้
กาที กาที เขาอาจจะว่าต้องเล่นใจ แต่ว่าให้เราไปกลาง จะได้ดี
กลางบ่าง
<laughs> ช่วงนี้พักก่อนช่วงนี้
ให้โลกเขามาเล่นกลางขางวงนั่นไป
กลางบ่าง
<laughs> นี่แหละครับผม คือในสาธิตก็ถือผู้สาวโอ้ลุมส้มนะครับดึงซ้ายดึงขวาดึงหน้าดึงหยังโอ้ยยืนกับไปอยู่ <laughs> อันนี้ก็ไปน้ำเขาอ่อนหลอดนะครับผมทิ้งลูกพี่เลยนะครับ <laughs> มาทานนี่เลย
มัน ไม่ว่าเป็นนะ
<laughs>
ไหนเลย แล้วอี
แจ๋วอีหลีครับผม โอ้แต่เมื่อคืนกับมวนเนี่ยสาธิตน้องเมื่อคืนโอ้มวนมวนมวน ไอ้ขี้เหมือนแห่งมวนคักมวนเนี่ย มวนไปทั่วทั่วแดน <laughs> มวนจนหลุดครับผม <laughs> เมื่อคืนในสาธิตก็โอ้ย
มันนึกว่า
ครับผม นี่นะครับผมพี่เอมี่นะครับน่ารักคือเก่าครับผมเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้น้องให้นุ่งคือเก่าครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวก็สิพากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังต่อแล้วนะครับผม เดี๋ยวฝากเดี๋ยวสรุปแล้วไอ้สาธิตเมื่อคืนเจ้า ผู้สาว เฮ็ดหยังเจ้าแน่เมื่อคืน บ่ต้องยิ้มบ่ต้องยิ้มบอกมาเลย <laughs> บอกว่า เฮ็ดหยังแน่จำได้บ่ โอ้ยสไลด์เจ้าอยู่เมื่อคืนน่ะ
วิ่ง อะไรกู เมื่อเรากู
โอ้เดาเจ้าพ่อหมอ
คุยกัน
เฮ้ยแม่นอยู่บ่
โอ้ ยมาตรฐาน บ่ต้องเลยยิ้มบ่ต้องเลยจัดการเลยอาสาจะจัดการ พอบอกไง
ตัวแมน
โอ้ยครับผม
ขอสามคำได้ขอสามคำนะผมขอสามคำนะขอสามคำ ขอสามคำ
คือว่าอีดี
โอเคนี่แหละครับผมนี่แหละก็เป็นบรรยากาศนะครับมาขึ้นกับมวลกลุ่มครับไอ้คิมกับเมาจนรุดหน้าผมโอ้ยสมมติมีคนเมืองจักสิเป็นตั้งใดดอกบ่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาฟาร์มบ่ครับมื้อคืน
ถึกตีนเนี่ยมือ
ถือแท้ๆจังไดก็ถือแท้ๆคันบ่มีไอ้สาธิตโอ้กับลูกพี่เนาะถือแท้ๆครับผม
ถึกเนี่ยมือเดียว
ใครอยู่คนรู้จักไอ้สาธิตหลาย
โอ้ยถึงลูกพี่แล้วเนี่ยลูกพี่ว่ามึงนั่งมึงนั่งมึงนั่ง
โอ้ยสวยเลี้ยว
ซอย
กับผมแค่อยู่ไอ้สาธิตซอย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไอ้สาธิตลากล่องนะครับไอ้สาธิต ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมไอ้เข้มไอ้เข้ม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม